รีวิวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโครงเหล็กสำหรับทำม่านแบบครึ่งวงกลมนะคะ ใน1ชุดนะคะ จะมีตัวฐานให้ฐานเราจะทำให้ใหญ่พิเศษ เพราะเรารู้ว่าลูกค้าจะต้องลื่นขึ้นสูงใช่ไหมคะ มันจะต้องใช้ฐานใหญ่เพื่อกันลมใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตัวครึ่งวงกลมให้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด1เมตรนะคะหรือ100เซนตัวนี้นะคะ จะมีน็อตให้ตรงนี้สามารถถอดออกได้เผื่อลูกค้าสอดผ้าที่เป็นสำเร็จนะคะ ใส่เข้าไปก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเสาให้นะคะ เสาตัวนี้สามารถปรับความสูงได้นะคะ สามารถถอดประกอบทั้งหมดนี้ แล้วเคลื่อนย้ายได้ง่ายมากเลยนะคะ แข็งแรงแต่น้ำหนักไม่เบามากนะคะ ใครที่สนใจอยากเอาไปทำผ้าม่านนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ